ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยวันนี้ก็สวัสดียามเช้านะครับผมนะที่สถานีหัวหินถิ่นมีหอยของเรานี่เองนะก็ตื่นมาล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำขับถ่ายเสียให้เรียบร้อยวันนี้ฉันก็ตามขบวนรถด่วนทักษิณารัถย์นะนะขบวนที่สามสิบสองจากต้นทางหาดใหญ่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ฉันรับเวรกันมานะแขวงบางซื่อรับเวรมาตั้งแต่ชุมพรนะครับผมนะฉันเป็นเวรสองฉันก็นอนตั้งแต่ชุมพรนะครับผมมาก่อนมาถึงหัวหินก็รีบตื่นขึ้นมานะอ่าเวรหนึ่งเขาก็โทรมาปลุกอ้าวพิทัศน์ตื่นได้แล้วเร็วจะใกล้เปลี่ยนเวรแล้วนะแล้วก็ต้องรีบกุลีกุจอนะปลุกช่างเครื่องกันไปไป เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับผมนะจะได้ไม่แย่งกันนะจะได้ไม่แย่งกันนะครับผมนะก็เรียบร้อยแต่งเนื้อแต่งตัวนะวันนี้ต้องใส่เสื้อกันหนาวหน่อยเพราะตอนนี้มันก็ตีสี่กว่าเข้าไปแล้วนะโอ้โหอากาศมันหนาวนะเพราะว่าร่างกายเรามันก็ไม่ค่อยจะดีนะครับผมนะเพราะว่าก็ทำแต่งานตากตามกลางค่ำกลางคืนนี่ก็เรียบร้อยเสียงรถจอดแล้วที่สถานีหัวหินถิ่นมีหอยกับรถด่วนนะพิเศษนะทักษิณารัถย์ของเรานี่เองนะครับผมนะก็ทำจริงๆแล้วมันก็ง่วงเหงาหานอนอยู่นะก็ทำเป็นกระปี้กระเป๋าไปอย่างนั้นแหละนี่ก็เปิดประตูแล้วนะต้องเปิดตัวบนนะเปิดตัวล่างเดี๋ยวเดี๋ยวกระไดมันลงต่ำนะครับผมนะก็ลงมาแล้วก็รีบเดินไปเลยนะเราอยู่ท้ายห้องนอนเราอยู่ท้ายนะครับนี่คือการเปลี่ยนเวรนะครับผม ห้องนอนอยู่ท้ายนะครับผมนะรถจักรอยู่หัวหน้านู่นนะครับโอ้โหเดินกันไกลเลยครับนะคนแก่นะครับที่ทำขบวนรถด่วนพิเศษเขาถึงไม่ค่อยอยากจะมากันเพราะว่าแข้งเข่าชักจะไม่ค่อยไหวเนาะแข้งเข่าขาคือเขาไม่อยากเดินกันนะนะรุ่นใหญ่ๆมาก่อนเขาก็เลยขอแลกไปรถเร็วไปรถอื่นที่ไม่ใช่ต้องแบบเดินแบบนี้นะครับผมนะ ไอเราก็พอมีเรี่ยวมีแรงเราก็รีบเดินหน่อยมันจะได้เปลี่ยนเวรไวๆนะรีบเปลี่ยนเวรไวรถจะได้ไม่ช้าตอนนี้รถช้าอยู่สิบ สิบกว่านาทีนะครับผมนี่ผู้โดยสารที่จะลงสถานีหัวหินเขาก็เตรียมสิ่งของสัมภาระลงเรียบร้อยนะครับมีรปภรปภนายฐานสถานีคอยบริการต่างๆเรียบร้อยนะเขามีลิฟต์เลยนะลงลิฟต์เลยนะสบายอกสบายใจแล้วไม่ต้องเดินแต่ฉันต้องเดินเนี่ยโอ้โหเดินจำใหญ่เลยนะเพื่อเร่งไม่ให้รถมันเสียเวลานะครับผมเนี่ยก็เป็นเหตุที่ให้เขาก็รอรุ่นใหญ่ๆนะคนแก่ๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมากับรถด่วนพิเศษนะครับผมก็ให้คนที่มีร่างกายแข็งแรงนะที่สุขภาพดีได้มาทำขบวนนี่ก็คือการเปลี่ยนเวรของฉันนะครับผมนะมาเดินมาถึงกลางขบวนนะครับนะไอเวรนู้นก็เดินมาเราก็เดินสวนไปนะแล้วก็หลับรับอ่าคาริวิเซอร์ไอ้คันขับนะแล้วก็ บอกรถนะบอกอาการรถต่างๆว่ามันเป็นยังไงนะรถดีไหมมีเหตุอะไรมั่งไหมที่จะต้องระวังนะไอ้คันนี้มันเป็นยังไงมันเกเรไหมนะเขาจะบอกหมดนะครับผมนะเราก็รับฟังแล้วก็พร้อมปฏิบัตินะครับผมนะว่าถ้ารถมันไม่ดีมันเป็นยังไงแก้ไขยังไง reset ยังไงนะหรือต้องไปได้เรื่อยๆหรืออะไรยังไงหรือว่ารถมันดีเนี่ยเราก็รับคอมพิวเตอร์จากเวร
โอเค
เวรส่งแล้วนะเขาเรียกเวรส่งเรานะเขาก็ไอเวรนี้ก็ไปนอนนะครับผมนะเวรนี้เขาก็ไปนอนนะไปพักไปผ่อนผมก็รับมาตั้งแต่เท่าไรแล้วนะครับผมเที่ยงคืนตีหนึ่งอะตีหนึ่งนี่มันจะตีสี่ตีห้าก็ไปแล้วแกเอ้ยน่าน่าสงสารน่าสงสารนะก็ผัดกันนะครับผมนะตอนนี้เขาเป็นเวรหนึ่งนะเขาก็ทำตากกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวคราวหน้าเราก็เป็นเวรหนึ่งเราก็ทำอย่างเงี้ยก็สลับสับเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยนะตอนนี้ใกล้ถึงหัวรถจักรแล้ว นะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่สถานีหัวหินถิ่นมีหอยนะครับผมนะนี่ถึงหัวรถจักรนะครับนี่ก็คือวิธีการทำงานการเปลี่ยนเวรนะครับของของของผมเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวก็กาแฟก็กินไม่ได้อีกก็ซื้อถั่วมาสองถุงเนาะซื้อถั่วมาสองถุงกะว่าง่วงอะเคี้ยวถั่วทีละเม็ดทีละเม็ด <laughs> นะ ชีวิตน่าสงสารกาแฟก็กินได้โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ